ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ สิบสอง เดือนที่ สิบ ในหัวข้อเรื่อง จงเรียนรู้ที่จะเรียกสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โยบบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบแปด ท่านตัดสินใจจะทำสิ่งใด สิ่งนั้นจะสำเร็จสมประสงค์ และจะมีแสงสว่างส่องทางให้ท่าน พี่น้องคะ คุณรู้ไหมว่าด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณสามารถเรียกสิ่งใดก็ได้ที่คุณปรารถนาออกมา คุณมีฤทธิ์อำนาจที่จะปรับใช้สิ่งใดก็ตาม ที่คุณต้องการให้เข้ากับปัจจุบัน อย่ามองว่าตัวเองกำลังต้องการสิ่งที่คุณคิด ไม่สามารถหาได้ แต่จงเรียนรู้ที่จะเรียกสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้น เราเห็นพระเจ้าทรงใช้หลักการเดียวกันนี้ เมื่อพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งในปฐมกาลบทที่หนึ่ง พระองค์ทรงเรียกสิ่งเหล่านั้นออกมา จากนั้นในโรมบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ด อัครทูตเปาโลได้ชี้ให้เราเห็นถึงสิ่งล้ำลึก ที่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เราได้ให้เจ้าเป็นบิดาของชนชาติทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัม ในช่วงเวลาที่อับราฮัมยังไม่มีบุตร แต่พระเจ้าไม่ได้กำลังทำสัญญากับเขา แต่พระองค์ทรงเป่าประกาศถึงสิ่งที่มีอยู่แล้ว ลองคิดดูสิ อับราฮัมยังไม่มีบุตร และมีอายุเกือบหนึ่งร้อยปี เขาสงสัยในตอนแรกและกล่าวว่า ชายผู้มีอายุหนึ่งร้อยปีแล้วจะมีบุตรได้หรือ ปฐมกาลบทที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเจ็ด แต่แล้วเขาก็เลือกที่จะเชื่อพระเจ้า และไม่ลังเลต่อพระสัญญาของพระเจ้า เพราะความไม่เชื่อ แต่กลับเข้มแข็งในความเชื่อ จึงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยการเรียกสิ่งที่ไม่มีอยู่ว่ามีอยู่จริง ความเชื่อเป่าประกาศสิ่งที่เห็นในวิญญาณ ก่อนที่จะสำแดงในโลกกายภาพ ดังนั้น ตอนนี้คุณปรารถนาอะไรในชีวิตของคุณ จงเอ่ยถึงและเรียกมันออกมาในพระนามของพระเยซูเจ้า จงเป่าประกาศว่าสิ่งนี้มาถึงคุณ โดยอิสระ มันมีอยู่แล้วในรูปแบบที่ขยายขึ้นในมิติฝ่ายวิญญาณ เมื่อคุณเรียกมันออกมา มันจะรวมตัวกันในรูปแบบที่มั่นคงและมาหาคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่าคุณจะได้รับสิ่งที่คุณพูด มาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม คุณจะกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และสิ่งนั้นจะถูกสถาปนาขึ้นให้แก่คุณ นั่นคือกฎของพระวิญญาณ จงกำหนดสิ่งนั้น เรียกมันออกมา และเห็นสิ่งนั้นสถาปนาขึ้นต่อหน้าคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความสามารถ ในการสร้างสรรค์และศักยภาพแห่งถ้อยคำของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยสิทธิอำนาจ และการครอบครองของพระเจ้า ด้วยการเรียกสรรพสิ่งให้บังเกิด และนำความเป็นจริงที่มองไม่เห็นให้ปรากฏ ข้าพระองค์ประกาศความโปรดปราน ความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพและชัยชนะ และข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในประสบการณ์อันสมบูรณ์แห่งน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณพูด คุณจะกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และสิ่งนั้นจะถูกสถาปนาขึ้นให้แก่คุณ เพราะนั่นคือกฎของพระวิญญาณค่ะ ดังนั้นจงกำหนดสิ่งนั้น เรียกมันออกมา และเห็นสิ่งนั้นสถาปนาขึ้นต่อหน้าต่อตาคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์